หลายคนบ่นกันอุบเลยว่าอวตารลิปซิงค์ของ Dreamina CapCut ตอนนี้เครดิตฟรีวันละ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่เพียงพอต่อการทำคลิปลิปซิงค์สั้นๆ เพียงหนึ่งคลิปแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรบ้าง วิธีการอย่างแรกเลยก็คือเติมเครดิต แต่แน่นอนว่าหลายคนอาจจะไม่สะดวกในการที่จะเติมเครดิตเข้าไป แล้วเราจะหา AI ตัวอื่นมาใช้ทดแทนไปพลางๆ อย่างไรได้บ้าง วันนี้แทนไปเจอมาหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นี่คือผลงานของอวตารลิปซิงค์ที่มีฟรีเครดิตให้ใช้วันละ ห้า ครั้ง ไม่ว่าอาชีพไหนๆ ก็สามารถประยุกต์ใช้ AI ในการทำงานได้ อยากรู้เทคนิคดีๆ กดติดตามช่องไว้นะจ๊ะ แอปพลิเคชันที่จะทำอวตารลิปซิงค์ที่พูดถึงนี้ชื่อว่า Dreamface นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าสเต็ปการทำแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ เนื่องจากตอนนี้อยู่ข้างนอกอาจจะแบบว่าลงสเต็ปรายละเอียดได้ไม่มากนักนะคะ สเต็ปที่ หนึ่ง เราต้องเตรียมรูปภาพ หนึ่ง รูปสำหรับทำอวตารลิปซิงค์นะคะ จะเป็นรูปที่ gen ได้จาก AI ตัวไหนก็ได้นะคะ ในที่นี้แทนใช้รูปที่ gen ได้จาก Dreamina CapCut ค่ะ ในเมื่อเครดิตที่ให้มา gen ลิปซิงค์ตอนนี้แทบจะไม่ได้แล้ว ดังนั้นแทนก็เลยเก็บเครดิตนี้เอาไว้ gen รูปภาพค่ะ สเต็ปที่ สอง บันทึกเสียงของเราเพื่อที่จะใช้เป็นเสียงของอวตารก็ใช้มือถือของเราเนี่ยแหละค่ะในการบันทึกเสียงได้เลย สเต็ปที่ สาม เข้าไปที่แอป Dreamface นะคะ เราจะใช้แอปตัวนี้ในการทำ Lip Sync ข้อดีของแอปนี้ก็คือแบบ free plan สามารถที่จะสร้างอวตารวิดีโอได้วันละ ห้า ครั้งนะคะ อันนี้เขาจะ refresh เครดิตให้ทุกวัน เมื่อเราอยู่ที่หน้าแอป Dreamface แล้วนะคะ ให้เราเลือกแถบเมนูที่ชื่อว่า Explore จากนั้นเลือก Photo Lip Sync แล้วก็เลือกคำว่า Avatar เพื่อที่จะอัปโหลดรูปภาพขึ้นไป หนึ่ง รูปค่ะ แล้วก็เลือก Add Script นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะพิมพ์สคริปต์ลงไปได้ Import ไฟล์เสียงได้ หรือว่าจะ Record ผ่านตัวแอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตามตัวอย่างเดี๋ยวแทนจะใช้วิธีเอาเสียงที่เรา Record จากข้างนอกค่ะ Import เข้าไปนะคะ แล้วก็จากนั้นกด Animate ค่ะ รอสักพักค่ะ เราก็จะได้เป็นวิดีโอ Lip Sync เสียงของเราแล้วค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดออกมาได้นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราใช้แบบฟรีมันก็จะมีตัว watermark ติดอยู่นะคะ แล้วก็ตัวไฟล์เนี่ยมันจะมี resolution ที่ไม่ได้สูงมากเป็นไม่ได้เป็นแบบ HD นะคะ แต่ว่าก็เอามาใช้งานแก้ขัดก่อนได้ ถ้าใครอยากจะให้ทำ how to ที่ละเอียดกว่านี้ หรือว่ายกตัวอย่างอื่นเพิ่มเติม เม้นต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และเดี๋ยวจะดูว่าสนใจกันเยอะไหม ถ้าเยอะเดี๋ยวจะทำคลิปแนะนำให้ค่ะ